ไม่ได้กินน้ำสักที
ฮัลโหล
ลาก่อน
วันนี้ผมกลัวเอาน้ำมากินไม่พอ เดี๋ยวผม เอานี่มาเลยตอร์ปิโดยักษ์
ไม่ดูอันนี้ขวดผมไม่เก็บครับไปละ
ที่เซ็นเซอร์หน้า
ขวดน้ำตอร์ปิโด คนเห็นหน้าจริงนะ
ไม่
มึงจะไปเซ็นเซอร์ตัดต่อใช่ไหม ขอบคุณสำหรับที่เซ็นเซอร์หน้าวีสอง
Let's go to do this เอ้าหายอีกแล้ว
ไปไปส่งก็ส่งให้ดู เออแต่เราก็ไม่เห็นหน้าจริงเออแต่มันก็เห็นหลายคลิปแล้วนี่หว่า มึงให้เห็นหน้ามันบ้างดิวะ
อืม
งั้นกูจะฟ้องพรบคอมพิวเตอร์ กูเห็นหน้ามึง
ไม่คนดูเคยเห็นไปแล้ว
ไม่สนไม่แคร์งั้นมึงตัดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูจะฟ้องพรบคอมพิวเตอร์
พูดเลยนะอะไรนะ
ไม่มีตังค์จะซื้อหาอะไรกินละตังค์ก็ยืมเพื่อนมา
ไม่ต้องการคำตอบ
เหลือเหรียญสองเหรียญเท่านั้นเอง เหลือปากกา
ผมน่าจะ
ปากกาบอกเข้ามาเหรอ
ไม่เจอไม่เดี๋ยวหา อันนี้ก่อน คือมันเป็นการ์ดอันนี้นะฮะ RST Music ผมไม่รู้ของใครผมเลยเก็บมาไว้ก่อน จะเอาไปนี่
ขโมยนั่นแหละ
ไม่ได้ขโมย12ครับ คือนี่ไงตังค์เหลือ40
40เอามึงถ่ายคลิปครูเขางงเลยครูเขางง โอ้โดนอีกแล้ว
ลง YouTube ครับ
ถ่ายหน้ากูเลย
บิด
ถ่ายหน้ากูเลย
เหลือแค่นี้
จะไปดูดยา
โจรขโมยตังค์ เอาไปเลยอ่ะ
เจ็บขาเลยวิ่ง
เจ็บไข่
โอ้ยเหี้ยที่เรา โดนจัดไข่มา ยังยกไม่ไหวว่ะเจ็บขา
มาขายปะ อืม อืม
ตังฟรี
จะไปไหนของมันน่ะ
ถ้าถ่ายติดกูกูจะฟ้อง
ออมหาย เดี๋ยวไอออมหาย มันเนียนนะตัวมันล่มเลย
ก็มาดอกมองอยู่ตั้งนาน
ไปเลย ไม่ตามหมอ
ออกไม่ได้เหรอ จะออกยังไงวะไปแล้ว
อย่าเปิด ตัวอย่างกับช้าง แอบในที่แค่นั้นน่ะ
พูดอย่างกับมึงตัวเล็กไง กูก็มองว่ามึงถ่ายที่อะไรอะ
งอนไม่เอานี่ ทางหล่นมึง
ขาอ่อน
ตัวอย่างกระตึกไปแอบหลังต้นไม้
ต้นไม้อะไรกูไม่แอบย้อนกูออก
มันเป็นตี้เหรียญ
แต่มองกูไอ้มิวหายไปไหนวะ แดกปากเลย เอาต่อไปดู
โดนแกล้ง ทำไม
ผู้ทำร้ายจิตใจผม
จะพอดีเจ็บด้วย อย่า
กัดโอ้ย คนอื่นเขาจะมองว่าเราเป็นแฟน ทั้งที่เราก็ เป็นแค่คนโง่ๆสองคน
ใช่
เพราะว่ามึงโง่ กูรู้มึงจะร้องไห้ กูยกขาอ่อนเลยเมื่อกี้ตอนที่กูลงมาเมื่อกี้ขาอ่อน กูเกือบล้มอ่ะ
สภาพเลย
เกือบล้มแล้วขาเฟรมพัง
ใส่มุกไอ้มิวระเบิดด้วย
ก็ดีอะทุกคนยังกระตึกมาอยู่เลย
ตัว
มึงก็โคตรตึก
แต่กูเตี้ยกว่ามึงเยอะไหนมึงอยู่ มันคือกบ ลุกขึ้นมาไอ้กบ กบเลย ความสูง นี่มันคือฉันจะอัดคลิปทำไมแกต้องมากวน
อ่ะอัดคลิปก็อัดไปดิอัดจอปล่อยแม่งจอแตกเลย เฮียจะเป็นคนอัด
อือหือ อือหือ สามกล้องเลย
เป็นไง
พี่โดนเข้าใจ หนัก อ่ะกูไปแล้วอ่ะกูรำคาญพวกเรา
พระบิดา พระบิดาบอกทุกคน
แล้วนายปันขึ้น
อ้าวไอ้เหี้ยหาย ปรับจอสว่าง
ย้อนแสง
มาพระบิดากล้องอ่ะ
เย้แล้วเอาลูกไปปันขึ้น
โอเค โอเค นี่เจอพระบิดานะ
มาเดินเจอ
ไอสัตว์ย้อนแสง
เย้ เย้หน้าดิหน้าตูด
กู้คืนเลย
หน้าตูด
ส่วนนี่นายมิวนะครับ
เอ้
เวลา
ยอย่า อย่า อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยที่คือตอนกำลังอัดคลิปกันนะครับอัดตูนเลย
อาตูนไปดูให้คลิปได้ทางตัวไอขวาบนนะครับ
ตัวไอ้มึงจะใส่ไว้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ใส่ให้เป็นนะพูดอะไรกันเลย ดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ข้างล่างให้
ไม่มีใครดูเว้ย รับความจริงไม่ได้เพื่อน
ไม่ได้ โอ้ยเจ็บ
สันหลัง
สันหลังหักแล้ว
นี่ครับมีมสุดอีปิก
บิ๊กคุย เฮ้ยเพื่อน
เออว่ะเพื่อนห้องเรา
เพื่อนของเรา เอเลี่ยน
ไอ้หัวโต
เอเลี่ยน
ไม่งงใครนินทาวะ
คันแบบจามเลยอ่ะ จับจีบแต่ยงมันที่มันคงกลางวางไม่กลางวางไม่เดิน
น้ำพุ่ง
น้ำเต็มจอเลยเนี่ย
เนี่ยตัวกับกู
มีคนกำลังเอาของเก่าไปขาย มีคนกำลังแบก บ๊ายบายคุณบ๊ายบายคุณได้ออกคลิปแล้ว พี่เขากำลังแบกอะไรพี่ เต้นหน่อยเต้นหน่อย ค้างว่ะ